การจังหวัดร้อยเอ็ดลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์ เหตุถนนคอสะพานทรุดเนื่องจากกระแสน้ำที่ไหลเชี่ยว กัดเซาะบริเวณคอสะพานจนทำให้เกิดความเสียหายถนนทรุดตัวและขาดออกจากกันทำให้พี่น้องประชาชนที่สัญจรไปมาไม่ได้เดือดร้อนส่วนงานป้องกันบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดร้อยเอ็ดพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง ผู้นำท้องที่ท้องถิ่นลงพื้นที่เพื่อสำรวจความเสียหายที่บ้านนาถมตำบลภูเงินอำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด สืบเนื่องมาจากวันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เกิดเหตุคอสะพานเส้นทางระหว่างบ้านนาถมตำบลภูเงินและบ้านโนนสวรรค์ตำบลบึงเกลืออำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดเกิดการทรุดตัวและขาดออกจากกัน ทำให้พี่น้องประชาชนไม่สามารถสัญจรไปมาได้ นายชัชวาล เบญจศิริวงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดจึงได้ลงพื้นที่เพื่อหาแนวทางการแก้ไขให้กับพี่น้องประชาชนในช่วงนี้
ที่ขาดเนี่ยขาดอยู่ประมาณสักสามสิบเมตรนะกลมๆนะตรงนี้เองเนี่ย เนื่องจากตรวจตรวจสอบกันแล้วว่าเนื่องจาก ผมคิดว่าหลักทางวิศวกรรมเนี่ยถ้าปริมาณน้ำมาอย่างนี้ทุกปีแล้วสะพานเราสั้นอย่างเงี้ย มันอาจจะไม่ไม่สอดคล้องกับหลักทางวิศวกรรม ในในการช่องเปิดอาจจะต้องมีการออกแบบจากหน่วยงานที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะ นะฮะก็คือเราอาจจะต้องเปิดช่องทางน้ำมากขึ้น ด้วยรูปแบบไม่ใช่เป็นสะพานหรือเป็น box culvert หรือเป็นท่อขนาดใหญ่ อันนี้ก็สุดแล้วแต่เดี๋ยวทางวิศวกรก็คงจะมาดู นะแต่พอเราทราบข้อมูลลึกๆก็อีกว่าพื้นที่เวลาข้ามไปแล้วเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยถ้าช่วง หน้าฝนเนี่ยเขาไม่ได้ใช้ประโยชน์ และข้างในก็ไม่มีบ้านเรือนราษฎร เพราะฉะนั้นเนี่ย เราเองก็เบาใจได้ว่าไม่ชาวบ้านไม่ไม่รับผลกระทบแน่นอน นะแต่เราต้องเตรียมการไว้ ล่วงหน้าเพราะว่าทาง เกษตรกรเองเนี่ยเขาก็แจ้งว่าเขาเนี่ย ใช้พื้นที่เนี้ยทำนาปรัง เพราะฉะนั้นเราต้องสนับสนุนนั้น เราต้องทำให้เร็วที่สุดเพื่อให้เกษตรกรเนี่ยที่เขารอ นะที่ทำนาปรังทางโซนตรงนู้นเนี่ยให้เขาสามารถทำได้ นะซึ่ง
จากการประเมินร่วมกับท่านผู้อำนวยการกรมชลประทานจังหวัดร้อยเอ็ดท่านผู้ว่าราชการจังหวัดและท่านนายกในพื้นที่พบว่าสถานการณ์น้ำที่ล้นตลิ่งในขณะนี้คาดว่าจะกลับสู่ภาวะปกติ ไม่มีปัญหารุนแรงเกิดขึ้น เพิ่มเติมแต่อย่างไร